เขาทำอะไรมาใส่ร้ายป้ายสีก็เฉย เหมือนพระศาสดาบอกเนี่ยสีมาระบายไปในอากาศเนี่ย สีติดอากาศไหม ก็ไม่ติดนะ ใครเขาจะใส่ร้ายป้ายสีเขาจะด่าทอว่าเราทำจิตให้เสมอกับดินให้เสมอกับน้ำคนเอาเท้ากระทืบดินเอาจอบมาขุดดินบ้วนน้ำลายใส่อุจจาระปัสสาวะรดใส่ดินดินก็เฉย คือโยมต้องนิ่งต้องนิ่งมากตอนนี้ปัญหาเกิดแล้วเราต้องนิ่งๆนะ ทำจิตเสมอด้วยน้ำใครเขาจะเอาของสกปรกโสโครกทิ้งลงในน้ำน้ำก็ไม่อิจฉาละอาใจน้ำก็นิ่งเฉย ทีนี้จะนิ่งได้ต้องมีเครื่องอยู่ไงอยู่ด้วยธรรมะคืออานาปานสติ เจริญให้มากทำให้มากนะ เอาธรรมะเป็นเพื่อน เหมือนพระศาสดาตรัสเนี่ย นะพราหมณ์ที่มายืนด่าพระพุทธเจ้าเนี่ย นะ ก็ด่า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 พระเจ้า พระเจ้าก็บอกว่าพราหมณ์ ญาติเคยมาบ้านพราหมณ์บ้างไหมบอกเคย แล้วเคยพราหมณ์เคยเวลาญาติพี่น้องมาสู่บ้านเนี่ยเคยเอาข้าวเอาน้ำให้เขาบ้างไหมก็บอกเคย แล้วถ้า ญาติที่มาเยี่ยมพราหมณ์เนี่ย ไม่ทานข้าวและน้ำที่พราหมณ์เอาไปให้เนี่ย ข้าวและน้ำจะเป็นของใคร พราหมณ์ก็บอกว่าก็เป็นของเขาเหมือนเดิม พระศาสดาก็บอกว่าเนี่ยการด่าของพราหมณ์เนี่ยเป็นของพราหมณ์แต่ผู้เดียว นะเพราะว่าตถาคตไม่บริโภคร่วม นะ นั้นเราไม่ไปบริโภคร่วมกับเขา นะอกุศลก็เป็นของเขาฝั่งเดียวเพราะเวลาคนเขาทำร้ายโยมด้วยอกุศลเนี่ยเขาต้องคิดก่อน เมื่อเวลาเขาคิดเนี่ยเขาประกอบด้วยอกุศลกรรมบท10จิตของเขาเนี่ยกำลังตกอยู่ในนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัย เป็นโทษที่เขาคาดไม่ถึง